จ้าวันนี้ก็มาอัปเดตนะคะบ้านหลังคาปิงปองนะจ๊ะอันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วจ้าวันนี้นะจ๊ะก็เลยพามาชมบรรยากาศภายในบ้านนะคะที่สร้างเสร็จแล้วเนาะนะคะนี่ก็คือบรรยากาศหน้าบ้านนะจ๊ะตอนนี้ก็กำลังเตรียมนะจ๊ะเตรียมงานนะคะที่จะทำบุญ ขึ้นบ้านใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ก็จะพามาชมกันละจ้ะบ้านสำเร็จแล้วเป็นอย่างไรบ้างเนาะนี่แหละจ้ะบรรยากาศ หน้าบ้านนะจ๊ะก็จะมีนี่แหละจ้ะเดี๋ยวพามาดูเจ้าของบ้านก่อนจ้ะ นี่เจ้าของบ้านกำลังกินข้าวอยู่จ้ะ
มาจากกินข้าวเด้อ
อันนี้ขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วจ้ะนอนแล้วก็ลุยกันเลยละจ้ะขึ้นไปเลยสำรวจเลยจ้ะนี่นะจ้ะนี่บันไดเขาก็ทำให้อย่างดีเลยเนาะ นี่ขึ้นไปแล้วก็มองไปทางซ้ายอ้าวเจอห้องโถงเห็นไหม ห้องอะไรอันนี้นะจ๊ะ